สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ กำลังจะไปออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าก่อนไปออกกำลังกาย ขอลงคลิปแบบว่าให้คนโสดทั้งหลายนะคะ ของชาวธาตุไฟ คุณคนสวยทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เกิดวันอะไร แล้วก็เดือนอะไร ปีอะไรอยู่ในธาตุไฟนะคะ topic ของช่องนางฟ้า Random of Love ในวันนี้คือ คุณโสดไม่นาน เพราะว่าจะมีคนมาดึงคุณลงจากคานค่ะ ใช่ อีกไม่นานจะมีคนมาดึงคุณลงจากคานแน่นอนค่ะ สำหรับผู้หญิงสาวโสดนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ใช่ค่ะ ความรักร้อนแรง ร้อนรุ่มร้อนแบบว่าร้อนใจไปหมดแล้ว ตอนนี้นะคะสำหรับคนโสดคือ สาม ราศีนี้คือฮอตมาก ฮอตสุด สวยรวยแซ่บ สวยรวยเก่ง สวยรวยหยิ่ง ใช่ คุณอยู่ในกลุ่มไหนเอ่ยนะคะ ใช่ค่ะ สาวๆธาตุไฟเมษสิงห์ธนูผู้แซ่บฮอตร้อนแรงนะคะ ตอนนี้มีคนแอบชอบแอบปลื้มแอบขายขนมจีบให้คุณ โดยแบบว่าทั้งจู่โจมและหลังบ้านทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน คุณรู้อยู่แล้วว่าใครบ้าง ตอนนี้คุณฮอตมาก ฮอตเบอร์ไหนหรอ ขอทายเลยถ้าคุณโสดนะ คุณคุยไม่ต่ำกว่าสองคนเลยค่ะ ใช่ คุณเลือกไม่ถูกเลย บางคนแบบว่าสามคนสี่คนด้วย เพราะว่าความแซ่บเบอร์ เบอร์นั้นเลย เบอร์สิบเลย สาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ตอนนี้คือแบบว่าฮอตแบบว่าร้อนร้อนกว่าอากาศ ใช่ ต่อให้ฝนตกหนักขนาดไหนคุณก็ร้อนสุดๆ เพราะว่าคุณแซ่บมาก คุณแบบว่าดึงดูดคนที่มาจีบมาชอบคุณมาแข่งกันจีบคุณแบบว่า นะ มาหา เขาเรียกว่าอะไรอะ พับ คือแบบว่าถ้าก่อฝนเม็ดเล็กๆที่ก่อตัวเป็นทอร์นาโดได้นี่ก็คือแบบว่าเป็นทอร์นาโดพุ่งเข้าใส่คุณเลยค่ะ ใช่ คุณจะโสดอีกไม่นานนะคะ สาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จะมีคนมาทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้หัวใจคุณไปครอบครอง และจากนั้นก็คือไม่ต้องถามเลยว่าอยากได้อะไรต่อจากคุณ ใช่ค่ะ ความเซ็กซี่สวยเก่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการใช้ชีวิต คุณเป็นคนลึกลับซับซ้อน แล้วก็เข้าถึงยาก ทำให้เขามีแรงดึงดูดและพลังที่แบบว่า เซ็กแอพพีลของคุณ พลังดึงดูดของคุณชาวธาตุไฟแบบว่าดึงทุกราศีที่เข้ามาจีบคุณได้แบบว่าอยู่หมัดเลยค่ะ คุณโปรยเสน่ห์ไว้ที่ไหนบ้างคุณจำได้หรือเปล่าคะ ใช่ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่มีคนที่คุณคุยอยู่ดีลอยู่ที่จีบคุณแบบคนเดียวนะ มันคือคนคุณฮอตแบบประมาณว่าอย่าให้พูดเลยค่ะว่าคุณฮอตแค่ไหน ตอนนี้คือคุณแบบฮอตมาก แบบมีคนมาชอบคุณหลายคนมาก คือ คุณก็คงจะแบบผู้อ่านรู้ได้ยังไง เลือกไม่ถูกเลย ไม่รู้ว่าจะจังหวัดไหนดีอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ปีนี้เป็นปีทองของคุณเลยสำหรับสาวโสด คือได้บริหารเสน่ห์สุดฤทธิ์อะ คุณจะคุยแบบ ไม่ว่าคุณจะแบบชอบใครหรือไม่ชอบใคร แต่ถ้าใครแบบชอบคุณนะ คือทุกคนเล็งเป้าเลยว่าต้อง ต้องจีบคุณให้ติด ต้องแบบได้เป็นแฟนกับคุณให้ได้ สักวันหนึ่งต้องทำให้สำเร็จอะไรเงี้ย จะคู่แข่งกี่คนก็ไม่สน ใช่ค่ะ สาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ฮอตร้อนแรง ไม่ใช่ว่าคุณแบบเซ็กซี่อย่างเดียวนะ การทำงานของคุณคือเป็นที่โดดเด่นของกลุ่มองค์กร การทำงานของคุณทำให้ผู้ชายเหล่านั้นคือเห็นว่าคุณแบบ เฮ้ย คุณไม่ได้แบบแค่สวยธรรมดา คุณไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวอ่ะ คุณเก่งทั้งเรื่องงาน แล้วก็เนี๊ยบเรื่องอื่นด้วยอ่ะ เขาไม่ไหวแล้วอ่ะ เขาต้องทุ่มอ่ะ ทุ่มอะไรก็ได้เพื่อให้จีบคุณติด เพื่อให้ได้ตัวคุณมาครอบครอง ใช่ค่ะ สาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ กำลังจะเจอคนมาสอยลงจากคานแน่นอนค่ะ อยู่ที่ว่าคุณจะอยากสละโสดไหม คุณพร้อมหรือยังที่จะแบบ คอมพิเมนต์กับใคร คุณพร้อมหรือยังที่จะเกี่ยวก้อยกับใคร ชัดเจนกับใคร คุณสวยเลือกได้อยู่แล้วอะ คุณเก่งอะ เอาจริงๆต่อให้คุณอะไม่ต้องมีแบบแฟน คุณก็แบบเช็คเรตติ้งได้เรื่อยๆอะ คือคุณแบบอยู่ได้อะ เพื่อนๆคุณเยอะ แล้วก็แบบคุณรักตัวเอง คุณมีความสุขกับตัวเอง ไปช้อปปิ้ง ไปทานข้าว ไปทำอะไรด้วยตัวเองได้ คุณแบบหัวใจคุณคือแมนๆอยู่แล้วอะ แต่ว่าความร้อนรุ่มเซ็กซี่ของคุณมัน มันทรมานใจคนที่มาชอบมาปลื้มมาจีบคุณไงคะ เขาไม่ไหวแล้วอะ เขาทนไม่ได้แล้วอะ เขาอัดอั้นอะ เขาจะระเบิดแล้วอะค่ะ ระวังไว้นะคะ เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะจีบคุณติดและได้ครอบครองหัวใจของคุณ ร่างกายของคุณ ครอบครองรอยยิ้ม อยากให้คุณอยู่ในอ้อมอกของเขา แล้วก็จะไม่ปล่อยคุณไปไหน บางคนนะคะ คือแบบว่าเสร็จแน่อาจจะแบบถึงขั้นแบบเป็นแฟนแล้วก็แต่งงงแต่งงานไปเจอคุณพ่อคุณแม่ใช่ค่ะ ความร้อนแรงแซ่บฮอตของสาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ จะทำให้บุคคลเหล่านั้นคลั่งรักคลั่งไคล้ลุ่มหลงแบบว่าหลงจนไม่รู้จะหลงยังไงแล้ว เลือกผมสักทีอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ๊ยเป็นแฟนกันไหมครับอะไรอย่างเงี้ย เป็นแฟนกันนะ เป็นแฟนกันนะ อะไรแบบนั้นเลยอะค่ะ ใช่ นะ สาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ใช้เสน่ห์แบบให้ถูกคนนะคะ เลือกให้ถูกคน ไม่ว่าคนที่จะมาจีบคุณจะมาแบบรูปแบบไหนหรือว่ามากี่คน ตัวคุณนะบอกเลยว่าคุณไม่ต้องไปเล่นองค์เล่นแอปหาคู่อะไรให้เสียเวลาเลย แค่คุณแบบไปทำงาน หรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อน หรือว่าแบบไปไหนคนเดียวอย่างเงี้ยก็มีคนมองมีคนสนใจแล้วอะคุณแบบแทบจะไม่ต้องเสียเวลาไปหาฟงหาแฟนอะไรในบบในโลกโซเชียลเลยใช่ค่ะ ใช้ความมั่นใจ ความฮอต ความแซ่บ ความเก่ง ความฉลาดของคุณเลือกสิ่งดีๆ ให้ตัวคุณเองนะคะ คนดีๆ ถ้าหากว่ามีมาให้เลือกหลายคนคุณเลือกได้เลยว่า เออ คุณจะชัดเจนกับคนไหนอะไรเงี้ย แบบจะไม่ทำให้คุณเสียใจ คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ใช่อะไรเงี้ย แบบนั้นเลย ใช่ บอกเลยว่าตอนนี้คุณฮอต คุณแซ่บ คุณร้อนแรงมาก บุคคลเหล่านั้นที่มาปลื้มมาจีบคุณ เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่แบบ นะ เข้าถึงยาก หาตัวจับยาก คุณไม่เหมือนใคร การจะจีบคุณเนี่ยต้องแบบใช้อะไรบ้าง เขาจะทำการบ้านมาดีเลย วางแผนมาว่า เออ การจะเข้าถึงคุณ ได้หัวใจคุณจะต้องทำยังไง คุณชอบแบบไหน คุณอยากไปเที่ยวที่ไหน เขาจะต้องทำการบ้านมาดีค่ะ เขาจะต้องพูดยังไง เขาจะต้องใจเย็นหรือว่าอะไร เพราะเขารู้ว่าสาวธาตุไฟเป็นผู้หญิงที่แบบว่าร้อนแรง แล้วก็บางทีก็แอบวีนนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ จะจีบสาวธาตุไฟนะคะ ต้องใจเย็นใจป๋าแล้วก็ตามใจ เพราะว่าสาวธาตุไฟเป็นคนที่โรแมนติกลึกลับ ร้อนแรง แล้วก็ชอบคนเก่งค่ะ สำหรับคนที่รู้อยู่แล้วว่า เออ เราจะชัดเจนกับใครอะไรเงี้ย ก็ขอให้คุณมีความสุขกับความรักนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ชัดเจนยังใช้ความโสดแบบว่าบริหารเสน่ห์เช็คเรตติ้งก็ระวังเลย คุณจะได้แฟนแน่นอนในปีนี้ค่ะ สำหรับคนโสดสาวธาตุไฟนะคะ ร้อนแรงแซงทุกราศีเลย ฮอตแซ่บเผ็ด แล้วก็แบบว่า นะ พริกทั้งสวนเลย ยกให้คุณไม่ว่าคุณจะแบบว่าหว่านเสน่ห์กับใคร หรือว่าโปรยเสน่ห์แบบไหนให้ใครไป ไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุไหนคือคุณ คุณได้หมดอะ ไม่รอดอะค่ะ ถ้าคุณเล็งเป้าแล้วว่าคุณอะจะยิงธนูแบบว่าลูกศรยิงคิวปิดหาใครนะ คนที่แบบว่าคุณแบบสนใจอะ เขาแทบจะแบบใจละลาย เหมือนแบบยิงไปปุ๊บโดนปั๊บอะ โอ๊ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนั้นเลย ใช่ค่ะ ก่อนไปออกกำลังกายก็มี topic เกี่ยวกับสาวโสดน่ารักน่ารักมาฝากนะคะ สาวธาตุไฟระวังนะคะ คนที่จีบคุณเขาจะจู่โจมแบบว่า ครอบครองหัวใจ ครอบครองตัวคุณให้ได้หลังจากนี้เลือกดีๆนะคะ ค่ะ Have a nice day นะคะ ฝนตกรถติดเดินทางปลอดภัยกันนะคะ รักผู้ฟังทุกคนค่ะ